ขวัญ อุษามณีโพสต์จุกปมใส่บอดี้สูทถอดปัสสาวะยังไง เรียกได้ว่าเพิ่มความคาใจให้กับชาวเน็ตไม่น้อย หลังจากที่แซนและกระติกผู้อยู่ในเหตุการณ์ได้ออกมาเปิดใจพร้อมกับตำรวจ ซึ่งทำให้ชาวเน็ตรู้สึกคาใจกับคำพูดของทั้งสองคนในหลายๆเรื่อง โดยหนึ่งในประเด็นใหญ่ที่หลายๆคนสงสัยนั่นก็คือปมสาวแตงโมถอดบอดี้สูทไปปัสสาวะที่ท้ายเรือจนพลัดตกเรือจริงหรือไม่ ซึ่งทางด้านนางเอกสาวขวัญ อุษามณีก็ได้โพสต์ภาพที่มีข้อความของแซนเกี่ยวกับการปัสสาวะในชุดบอดี้สูทพร้อมกับแคปชั่นว่าไม่เคยเลยทำไม่ได้ด้วย ถ้าใครทำได้ช่วยสอนทีว่าต้องทำยังไง ใส่บอดี้สูทเข้าห้องน้ำของขวัญคือการถอดเริ่มนับหนึ่งใหม่ ใครทำได้ช่วยสอนทีมีใครใส่ปัสสาวะได้เลยไหม ก่อนต่อมามีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าเคยทำได้ บอดี้สูทเป็นผ้ายืดใช้วิธีแหวกเป้าด้านล่างเวลาด่วนๆทนไม่ไหวจริงๆ ต่อมาสาวขวัญก็ได้รีบเข้าไปคอมเมนต์กลับไปว่าผ้าไม่ได้ย้วยขนาดนั้นถ้าย้วยจนหย่อนยานขนาดนั้นเขาไม่ได้เรียกว่าบอดี้สูทเขาเรียกว่ากระโปรงหรือผ้าถุงแทน ซึ่งทำให้คนเข้ามาคอมเมนต์และกดไลค์กันเป็นจำนวนมาก